เชื่อแล้วว่าทุกคนร้องได้นะฮะ นี่เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ทุกที่คนไม่ได้ร้องเนี่ยไม่ได้ร้องให้ผมนะ ร้อยคนข้างร้อยคนข้าง ฮะเอาไม่มีเหรอ โอ้ ถือว่าเป็นบุคคลที่ดีนะครับรักเดียวใจเดียวนะฮะ ฮะ ข้างหน้าอ๋อข้างหน้านี้ โกยก่อนโกยก่อนแล้วนึง โกยก่อนโกยก่อนโกยก่อน โกยมาเฮ้ยผมจะพูดเรื่องอะไรนะอ๋อผมไหนใครมาจากต่างจังหวัดนั่งต่างจังหวัด วันนี้คือมาจากต่างจังหวัดเลยเหรอ ไหนอ๋อนี่ต่างจังหวัดเฮ้ยต่างจังหวัดไม่เยอะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเด็กกรุงเทพเหรอครับ เป็นเด็กพี่ ฮะ อ๋อเป็นรุ่นพี่ อ๋อเป็นเด็กพี่ อ๋อ อ๋อเป็นเด็กพี่ อย่างนี้นี่เอง นี่ เดี๋ยว ผมขอ เอ่อ จิบน้ำสักครู่ได้ไหมฮะ นิดนึงนะครับ ได้ครับผมครับ ครับ โอเค เนี่ยเวลาเราเวลาเราเรียนเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่เรียนภาคธรรมดา มันจะมีภาคธรรมดาใช่ไหมแล้วก็จะมีภาคพิเศษเด็กภาคพิเศษเนี่ยก็จะชื่อว่าที่ต่างจังหวัดก็น่าจะเป็นเด็ก อี พี หรือไม่ก็เด็กอินเตอร์ อะไรอย่างนี้นะฮะไหนมีใครแบบเคยชอบแบบเด็กอินเตอร์ไหมฮะ เดี๋ยวผมเป็นเด็กอินเตอร์ให้ก็ได้ครับ ช่วยกันร้องนะฮะ เธอเป็นเด็กอินเตอร์ ได้แต่มองแต่ไม่กล้าจีบทุกคืนไม่ต้องเก็บไปเพ้อ ฉันแค่เด็กวัดคงไม่กล้าดีรู้ได้ว่าเธอมันเด็กอินเตอร์แต่เธอไม่เคยจะหันมามองที่ฉันเข้าใจดีที่มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเธอเธอหัวใจมันใจ เธอมันเด็กอินเตอร์ฉันหลงเด็กอินเตอร์ yeah yeah ช่างไฟ เธอต้องฟังเจ้าให้เธอกันจะเสือไปใช้กระโปรงเธอลายเธอ เพื่อนจะจีบไว้แต่เพื่อนผม เทลใจรักเธอชอบ speak English ฉันพูดได้แค่นิดนิด want you to be mine เธอมันหลุดออกมาจากฮอลลีวูดแต่ว่าฉันนั้น stay on the hood แต่เธอคงไม่ understood แต่ชอบคิดไม่คิดว่านอนอยู่ under you พารากอนวัดบวร yeah นาตาลีกับพารากอนมาก็ร้องพามาลอง yeah ก็คงต้องมีแบบมาราธอนยังไงก็ตามไม่ทันเพราะฉันก็คงไม่หวังแค่ได้ชมแค่ได้เชยพอแล้วเธออย่ากังวลหน้าไปเลยฉันแค่จะบอกตรงนี้ว่า ได้แต่มองแต่ไม่กล้าจีบทุกก็เลยต้องเก็บไปเพ้อฉันแค่เด็กวัดคงไม่กล้าดีรู้ดีว่าเธอมันเด็กอินเตอร์แต่เธอไม่เคยจะหันมามองที่ฉัน ที่มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเธอทำให้ใจมันสั่น เธอมันเด็กอินเตอร์ฉันหลงเด็กอินเตอร์ Yeah yeah ไคลแม็กซ์แล้วนะ แอบมองเธอทุกวัน เราขึ้นรถไฟฟ้าพร้อมกันเวลาเธอไม่รู้เธอเห็นหรือยัง แต่ฉันคิดว่าเธอน่ะเห็นฉันแล้วและเธอมัน got it yeah sad but I got it got it look into your eye like you got it I'm in love with your style never guy never know the different kind of style different logic and I never let you know just gonna let you go higher too slow to me too long here to go อินเตอร์แต่แต่มองแต่ไม่กล้าที่ทุกก็เลยต้องเก็บไว้เพ้อฉันแค่เด็กวัดคงไม่กล้าดีรู้ดีว่าเธอมันเด็กอินเตอร์แต่เธอไม่จะหันมามองที่ฉัน ที่มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเธอทำให้ใจมันสั่น เธอมันเด็กอินเตอร์ฉันหลงเด็กอินเตอร์ Yeah yeah Hey ฉันหลงเด็กอินเตอร์ ผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะแบบเด็กอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเออ